สำหรับใครที่สนใจอยากฝากบูชาตะกรุด เชือกถักไตรมาสอย่างที่เราเห็นอยู่ในนี้นี่คือเชือกถักไตรมาส64ที่หลวงพ่อเนี่ยปลูกเสกมากว่า2ปี หลวงพ่ออาจารย์ยันด้วยตนเอง เป็นตะกรุดโทนเราสามารถไปแขวนเอวพกติดตัวแขวนหน้ารถได้เลย แคล้วคลาดกันปืนกันดาบอุปสรรคต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมเชื่อว่าจะถูกบรรจุเป็นพลังงานวิเศษอยู่ในตะกรุดเชือกถักรุ่นไตรมาสนี้ คือว่าหลวงพ่อเนี่ยทำการออกให้บูชาหลังงานกฐินหลังงานกฐินหมายความว่าหลวงพ่อเนี่ยกฐินปี64ที่วัดสายไหมแห่งที่1ที่ปทุมธานีเนี่ยหลวงพ่อรับถวายกฐินเนี่ยยอดประมาณ6ล้านแล้วก็ไปรับถวายหางกฐินที่วัดสายไหม2ที่บ่อแร่เนี่ยประมาณ 990,000 และที่สำคัญผมรู้จักกับเจ้าภาพที่ วัดสายไหม2เขาทำการโอนเงินเพิ่มหมายความว่าเราจะได้เคล็ดลับคือพลังงานที่จะ ได้รับคือได้เงินเพิ่มได้เงินหลักล้านหรือผมเรียกอีกอย่างคือตะกรุดจับเงินล้านเพราะหลวงพ่อเนี่ยจับเงินหลักล้านมาแล้วแล้วก็ให้บูชาผมเชื่อว่าคุณวิเศษเหล่านั้นเนี่ยจะอยู่ในตะกรุดไตรมาส64ที่มีเชือกถักจะมีหลากหลายสีนะมีหลากหลายสีให้เราเลือกตาม วันเกิดของเราตามความชอบของเรานะนี่คือตะกรุดเชือกถัก ส่วนสำหรับใครที่อยากจะฝากบูชาอยากจะฝากบูชาผมเองเนี่ยก็คืออยู่ใกล้วัดสายไหมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสายไหมจังหวัดปทุมธานีผมอยู่จังหวัดปทุมธานีเช่นกันด้านหลังของผมด้านหลังของผมที่เป็นสีเหลืองเนี่ย ตอนนี้คือเป็นจุดให้บูชาวัตถุมงคลของทางวัดสายไหมผมก็คือจะมาเช่าบูชาแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้จะมี2อย่างอย่างที่1สำหรับคนที่พร้อมที่จะโอนตังผมก็มาบูชาแล้วก็ส่งไปให้เลยสำหรับใครที่ไม่สะดวกอยากนั่งรอรับที่บ้านอยากให้เก็บเงินปลายทางมีเหมือนกันถ้าเก็บเงินปลายทางคือจะบวกเพิ่ม100 บาทเนาะนี่คือตะกรุดเชือกถักไตรมาส64ของหลวงพ่ออ๊อดปทานิโกวัดสายไหมนะถ้าสนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ว่าจะทำอย่างไรจะให้ส่งไปที่ไหนจะเก็บเงินปลายทางหรือจะโอนเงินเลยขึ้นอยู่กับว่าทาง ลูกค้าเนี่ยสะดวกแบบไหนเนาะผมก็บูชารับประกันเราจะรับของแท้แน่นอนจากทางวัดสายไหมเพราะผมเนี่ยเดินทางมาบูชาเนี่ยด้วยตนเองจากตู้วัตถุมงคลเราได้รับของแท้รับประกันเลยเพราะผมจัดส่งเนี่ยให้ถึงมือและนั่งรอรับอย่าง สบายใจอย่างที่บ้านได้เลยรอรับไปรษณีย์ที่บ้านจ่ายตังค์ที่บ้านก็ได้หรือจะโอนเงินมาก่อนแล้วก็รอรับของที่บ้านได้เช่นกันเอาที่เราชื่นชอบและเราสะดวกใจ นี่คือบรรยากาศของวัดสายไหมเนาะจังหวัดปทุมธานี